สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบมิถุนายนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่ผ่านมาพอดีว่าคอมผมมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ พอดีวันนี้ก็เลยจัดการล้างเครื่องใหม่หมดเลยทำเองเสร็จเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าทำงานได้ตามปกติคราวนี้ก็กลับมาว่ากันต่อในเรื่องของการทำนายดวงชะตา นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วนะครับก็ กราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมังกรหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกมกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ราศีมังกรในรอบปังนี้ผมจัดให้อยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ สองทับสอง ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องหลายอย่างสำหรับคนราศีมังกรในการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักรวมถึงเรื่องของการเงินและงานที่ค่อนข้างมั่นคงมากยิ่งขึ้น ส่วนท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับฝากไว้นิดนึงสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัวเป็นดวงของเราคนเดียวตรงๆก็สามารถที่แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่งรวมถึงท่านใดต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์ไปประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญบวงสรวงตั้งศาลถอนศาลย้ายศาลหรือจะเป็นพิธีบวงสรวงเทพเทวาต่างๆรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านการพราหมณ์ทุกประการก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ เช่นเดียวกัน สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการอยากจะสนับสนุนช่องพร้อมทั้งร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ให้กับสำนักสงฆ์นะครับที่วัดชัยมงคลนะครับหรือว่าวัดป่าไร่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับนอกเหนือจากจะช่วยเหลือสนับสนุนช่องของผมแล้วยังมีโอกาสได้ร่วมบุญสร้างบารมีด้วยกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันกับราศีมังกรอันดับที่ สองทับสอง เริ่มต้นกันในเรื่องของการงานก่อนรอบปังนี้การงานชาวราศีมังกรในกรณีถ้าทำธุรกิจส่วนตัวโดดเด่นกับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินอาหารจานเดียวอาหารจานด่วนรวมถึงคนที่มีความรู้เรื่องของขนมปังเบเกอรี่เรื่องการประดิษฐ์ประดอยต่างๆอาหารขนมไทยทั่วๆไปรอบปักนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ คนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านเกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมที่พักก็ไม่ได้น้อยหน้าบริบูรณ์เช่นเดียวกัน สำหรับคนใดนะครับที่เกิดราศีมังกรแล้วอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวลองดูว่าปักเนี้ยมีโอกาสดีๆมีคนชักชวนแนะนำหลายๆคนอยากจะมาทำถามว่าหมอกฤษณ์เอ้ยเดือนนี้ออกมาทำได้ไหมก็ต้องเรียนว่าสามารถออกมาทำได้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเองเนี่ยพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วค่อนข้างที่จะมั่นคงสมบูรณ์และบริบูรณ์มากๆหากเรามีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังทุกอย่างหากคุณมีความพร้อมอยู่ตรงนั้นแล้วสามารถที่จะลงมือกระทำได้เลย ในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะออกมาในรูปแบบนี้ส่วนท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทำงานรับจ้างทั่วไปงานก่อสร้างกรรมกรขับรถขับราต่างๆรอบปักนี้ดวงการงานของคุณไม่ได้มีปัญหานะครับยังสามารถทำได้ตามปกติแม้อาจจะมีเรื่องให้ต้องกุ้มใจบ้างกังวลใจบ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆสามารถที่จะผ่านพ้นด้วยด้วยดี ยิ่งถ้าคนราศีมังกรท่านใดกำลังอยากจะลองขยับขยายเปลี่ยนงานดูก็ต้องเรียนว่ามีโอกาสดีๆบางคนอาจจะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนแนะนำมาให้หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากฝังงานให้หรืออยากจะร่วมเดินทางไปทำงานต่างประเทศรวมถึงคนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวแล้วอยากจะสอบเข้าเป็นลูกจ้างประจำในหน่วยงานราชการก็ต้องเรียนว่ารอบปักนี้ดวงของคุณเปิดพอสมควรอยากจะทำตรงนี้ก็สามารถลุยได้เลยมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆสำหรับคนใดนะครับที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับรางานแบกหามกรรมกรงานก่อสร้างรับเหมาต่างๆรอบปักนี้ดวงการงานไม่ได้มีปัญหาทั้งเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุต่างๆก็ยังไม่ได้ปรากฏแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าต้องระมัดระวังอย่าประมาทหากเราขาดสติเผลอเลอไปการขับรถขับราบางครั้งก็มักจะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังฝากฝังกันไว้ตรงนี้ ส่วนเรื่องราวของอุปสรรคปัญหารอบปักนี้ไม่ได้มีอะไรจะมีบ้างก็คือคนราศีมังกรรอบปักนี้คุณจะตกอยู่ในห้วงของความรักอย่างหนักหนาสาหัสสากันพอสมควรทีเดียวถ้าเราไปรักคนที่เขาเป็นคนโสดก็ไม่ได้มีปัญหาแต่สำคัญคุณมีครอบครัวแล้วคุณไปแอบหลงรักใครสักคนหนึ่งเข้าหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณดันไปรักเขาเข้าอะไรประมาณนี้เทือกเนี้ยนะครับเรียกว่าไปรักคนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วจะทำให้คุณรู้สึก ห่วงกังวลวิตกแล้วก็เครียดอยากเห็นหน้าอยากคุยอยากพูดแต่ก็รู้สึกว่ามันผะอืดผะอมในการที่จะพูดจะคุยเพราะเราเองก็คล้ายๆกับบางครั้งเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆบางทีเป็นญาติเครือญาติกันก็แอบไปรักไปชอบกันก็ก่อให้เกิดความรักแบบอึมครึมความรักแบบหลบๆซ่อนๆแต่เป็นความรักที่ต้องบอกว่ารอบปักเนี้ยคนราศีมังกรให้ระมัดระวังนิดหนึ่งในบางครั้งมันอาจจะเกิดเรื่องไม่ค่อยดีขึ้นบางทีเกิดการได้ทรงได้เสียกันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่สำหรับคนที่เป็นโสดและไม่ได้มีแนวความคิดแบบนี้ความรักของคุณกำลังมีโอกาสดีๆจะได้เริ่มต้นกับคนที่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่จะเป็นคู่คุณในอนาคตด้วยความสัมพันธ์ด้านความรักจะค่อยๆคืบหน้าแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับคนที่เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วดวงความรักรอบปักนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจพึงระวังอย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการไปแอบรักแอบชอบคนมีเจ้าเข้าเจ้าของเท่านั้นเองส่วนเคราะห์หามยามร้ายอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆรอบปักนี้ราศีมังกรสบายใจได้ครับไม่มีอะไรน่าห่วงหรือว่ากังวลแต่ประการใด คราวนี้มาเรามาต่อกันในเรื่องของการเงิน คนราศีมังกรรอบปักนี้ดาวการเงินโคจรอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลกับเจ้าชะตามากๆส่งผลโดลบันดาลให้เวลาเราจับหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองอยากจะลงทุนทำโน่นทำนี่ก็บริบูรณ์สมบูรณ์หรือแม้นเราต้องการที่อยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารก็มักจะมีโอกาสดีๆบางคนเนี่ยนะครับยังไม่ต้องไปยื่นเอกสารเลยทางแบงก์ส่งมาให้เรียบร้อยบางทีกดปุ๊บปั๊บ สองสามทีเงินเข้าแล้วลักษณะประมาณนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เครดิตทางการเงินราศีมังกรโดดเด่นแล้วก็สมบูรณ์อยู่ในทิศทางที่ดี คนราศีมังกรท่านใดที่มีแนวคิดหรือว่ามีโปรเจกต์งานที่อยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวและกำลังมองหาแหล่งเงินทุนอยู่เรียนเลยว่าในรอบปักนี้มีโอกาสดีๆโดยเฉพาะช่วงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไปแล้วปลายปลายเดือนจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในบางคนอาจจะมีญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนด้วยบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องไปกู้แบงก์กู้ธนาคารต้องการเงินสัก สองสาม แสนญาติผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้สบายๆก็จะออกมาในรูปแบบนี้ สำหรับการเงินในระบบคนราศีมังกรถือว่าโดดเด่นไม่ได้มีปัญหากู้แบงก์กู้ธนาคารได้สำเร็จใครอยากจะซื้อรถอยากจะซื้อ ยวดยานพาหนะใหม่หรือแม้กระทั่งบ้านช่องห้องหอราศีมังกรกู้ผ่านกู้สำเร็จแล้วกระซิบกันนิดหนึ่งรอบปักนี้ราศีมังกรมีดวงชะตาผูกพันกับกทรถที่เราเพิ่งได้มาหรือรถที่เราใช้อยู่ประจำโดยเฉพาะเน้นรถที่เป็นสีสว่างโดยตรงเลยสีขาวบอลเงินบอลทองอ่านะครับหรือว่าจะเป็นสีส้มที่มันสว่างสว่างนิดหนึ่งคนราศีมังกรถ้าใช้รถแบบนี้อยู่ลองดูนะครับบางครั้งเราอาจจะฝันถึงรถคันนี้หรือบางทีเราไม่รู้จะซื้อตัวไหนมองไปเห็นกทรถตัวเองแล้วเอาสักหน่อยสักใบสองใบมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบนี้หรือใครที่เพิ่งไปซื้อหรือไปถอยรถป้ายแดงออกมารับรองได้เลยว่ารอบปักเนี้ยราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ชื่นมื่นกับเลขกทรถของเราแน่นอน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็จะต้องอิงอาศัยในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นหลักไม่ว่าจะราศีใดๆก็ตามการที่คุณจะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ผมพูดถึงล้วนต้องมีพื้นฐานมาจากการสร้างบุญสร้างบารมีเป็นหลัก ในรอบปักนี้ชาวราศีมังกรแนะนำการสร้างบุญสร้างกุศลโดยการทำบุญถวายสังฆทานพวกน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆรังนกแบรนด์ซุปไก่หรือจะเป็นพวกยารักษาโรคที่เป็นน้ำน้ำก็ได้เช่นเดียวกันรวมถึงทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อรถเข็นผู้ป่วยเตียงผู้ป่วยหรือจะเป็นรถฉุกเฉินตามโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญที่สุดใครที่เกิดราศีมังกรแล้วหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิใส่บาตรเช้าๆอยู่สม่ำเสมอบอกได้เลยว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในโชคลาภที่จะตามมาบางคนรางวัลที่สอง สาม สี่มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างภาชนะบรรจุน้ำให้กับวัดวาอารามหรือว่าสถานศึกษาโรงเรียนต่างๆโรงพยาบาลทั่วๆไปได้หมดนะครับตามกำลังศรัทธาที่เราอยากจะทำอยากจะสร้างราศีมังกรลุยได้เลยเพราะบุญตรงนี้ทำแล้วมักจะมีผล feedback กลับมาที่ดีมากๆส่งผลดลบันดาลให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึงนั่นเองนะครับ เมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วในกรณีต้องการที่อยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบปักนี้ควรจะไปที่ไหนอย่างไร ชาวราศีมังกรในรอบปักนี้มีทิศมงคลนำโชคอยู่สามทิศก็คือทิศใต้ตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือท่านใดที่อยู่ในสามทิศนี้ก็สามารถที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามทิศที่เราอยู่ได้เลย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในสามทิศนี้ราศีมังกรแนะนำเข้ากราบขอพรกับองค์พระพุทธชินราชพิษณุโลกหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็เข้าไปกราบนมัสการองค์สมเด็จนางพญาองค์ใหญ่ที่วัดนางพญาข้างๆกันกับหลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะครับรวมถึงวัดสมานรัตนารามองค์พระพิฆเนศแล้วก็วัดโพรงอากาศอุทยานของพระพิฆเนศที่นครนายกก็ได้เช่นเดียวกัน หรือเราอยู่ภาคใต้ก็แนะนำที่หลวงพ่อแช่มนะครับจังหวัดภูเก็ตรวมถึงองค์หลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดวายโยหรือจะเป็นองค์หลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีก็ได้เช่นเดียวกัน หรือหากแม้นใครที่เป็นสายมูแนะนำเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์ปู่นาคาแม่ย่านาคีรอบปังนี้จะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางสายมูแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมาเพราะฉะนั้นลองดูนะครับบางครั้งบางทีโชคชะตาวาสนาของเรานำพามาเจอเจอกันทำให้มีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ เมื่อชาวราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เรามาว่ากันว่าเรื่องราวของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับอายุเนี่ยไม่น่าจะเกินสักห้าสิบปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศเหนือเวลาจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำชาวราศีมังกรก็ควรจะดูผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะดีมากๆสำหรับเลขมงคลนำโชคนอกเหนือจากกทรถที่ผมเรียนไว้เมื่อสักครู่ก็คือสีสว่างขาวบอลทองบอลเงินหรือจะเป็นสีส้มหรือรถป้ายแดงที่คุณเพิ่งซื้อมา ก็จะเป็นเลขมงคลนำโชคสี่ตัวก็คือสอง สี่ หก เก้าเป็นเลขมงคลนำโชคงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงนี้ วันที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบและวันที่หนึ่ง เวลาที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือ เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบหกนาฬิกาเก้านาที สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีและเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีสะดวกช่วงไหนอย่างไรก็เสี่ยงกันได้เลย สถานที่ที่เหมาะสมก็คือปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถหน้าโรงแรมรีสอร์ทที่พักเกสต์เฮาส์ที่เราไปพักไปท่องเที่ยวไปไหว้พระไปทำบุญนั่นเองหน้ากองสลากก็ได้หน้าแบงค์หน้าธนาคารหน้าตู้กดเงินสดได้หมดหน้าตลาดนัดตลาดสดก็ได้เช่นเดียวกันแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำริมทะเลท่าเรือข้ามฟากท่าราชวงศ์ท่าศิริราช ท่าน้ำนนท์หรือท่าไหนก็ตามนะครับที่เป็นท่าน้ำรวมถึงตลาดน้ำต่างๆได้หมดตลาดน้ำดอนหวายตลาดน้ำอโยธยาล้วนแล้วแต่ได้ทั้งสิ้นใครที่สะดวกตรงไหนก็ลองเสี่ยงโชคกันได้เลยตามกำลังทรัพย์ที่เรามีแต่บอกอย่างนี้นะครับว่าราศีมังกรรอบปักเนี้ยดวงของคุณเปิดพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงินเวลาเราจะทำอะไรก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหากแม้เรามีโปรเจกต์โครงการดีๆอยู่แล้ว ราศีมังกรควรจะเร่งสร้างเร่งทำเพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุด ในกรณีถ้าเราทำถูกช่วงถูกดวงมันอาจจะมีจังหวะที่มันติดขัดบ้าง แต่พอผ่านตรงนั้นไปแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นตามลำดับ เหล่านี้จะเป็นช่วงเป็นจังหวะที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่เราจะไม่รู้ว่าช่วงไหนอย่างไร คราวนี้เราก็มาบอกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ สองทับสอง ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมกับผมหมอกิจ Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยรวมถึงหากต้องการจะดูดวงชะตาของเรา ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ได้ทุกวัน หรืออยากจะร่วมบุญสนับสนุนช่องพร้อมทั้งสร้างบุญร่วมกันก็ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับกับวันนี้ราศีมังกรลากันไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ